ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment เสนอ
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม Thailand World
จะมีกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไป
I woke up early in my hotel room, waited for my alarm to go.
ถึงแล้วที่ล่องแก่งของเราใช่ไหมคะพี่ เอ๊ะพี่แขก
ครับ
ไหนว่าจะพาเกดมาล่องแก่งไงคะ
ครับก่อนที่จะไปล่องแก่งนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาเกดแวะดู ถ่านไม้ไผ่ปลอดสารพิษ
ถ่านไม้ไผ่เอ๊ะ
ครับผม
แล้วมันจะน่าสนใจยังไงคะเป็นถ่าน
อ๋อถ้าข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปพบกับเจ้าของนะครับ สวัสดีครับคุณน้องครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
คุณเกศ
ะ
ะ
ครับที่คุณน้อง
สงสัยเยอะมากเลยค่ะ ว่ามันแตกต่างจากถ่านชนิดอื่นยังไงอะคะ
ก็อันดับแรกเลยคือดูดูที่เตาเราค่ะ อันนี้
ค่ะ
กว่าจะได้ถ่านมานี่ก็ไม่ใช่เตาแบบที่คนไทยทั่วไปเคยเห็นแล้วที่ใช้แบบเป็นเตาหลุมเล็กๆหรือว่าเป็นเตาก่อก็ยังเล็กๆอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเตาของเรานี่เป็นเตาที่ใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่จริงๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันร้อนๆออกมาด้วยค่ะ
ใหญ่มาก ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เพื่อเพื่อที่จะทำให้มันได้อุณหภูมิมากกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียสค่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีประสิทธิภาพที่ทดสอบสามารถทดสอบได้โดยการผ่านแลบ เอาเข้าแลบทดสอบได้
เกดอยากดูวิธีการผลิตขั้นตอนแรกเนี่ย เริ่มต้นจากอะไรอะคะ
ก็เริ่มแรกก็ จะมีการเตรียมไม้ค่ะ ตัดเตรียมไม้ไม้ไผ่แล้วก็
อ๋อ
ทางกลุ่มเราเนี่ยส่งเสริม สวนของเกษตรกรที่เป็นสวนปลูกนะคะปลูกหมุนเวียนเราจะไม่ตัดจากไม้ไผ่ป่าเด็ดขาดเราจะเป็นไม้ไผ่ปลูก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอามาตัดทอนแล้วก็ลำเลียงเข้าเตา
อ๋อ
Everyone's changing, I stay the same. I'm
อ๋อ พี่น้องคะนี่คือพวกพี่ๆนี่เขากำลังลำเลียงไม้ไผ่เข้าไปเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วมันบรรจุได้เยอะไหมคะอย่างนี้
ก็ประมาณยี่สิบกว่าตันนะคะ
ยี่สิบกว่าตันเลยเหรอ
ค่ะค่ะ
เยอะมากเลยนะคะ แล้วใช้เวลาในการเผานานไหมอะคะ
ก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามอาทิตย์อะค่ะสามอาทิตย์นิดๆค่ะ
สามอาทิตย์เลยอืมแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นอีก
ใช่ค่ะรอให้ดับสนิทก่อนแล้วก็
แล้วก็ ค่ะแล้วรู้ยังไงคะว่ามันดับสนิทหรือไม่ดับสนิท
อันนี้มันก็เป็นเทคนิคความรู้ใช้ความชำนาญใช้ความชำนาญของ
อ๋อ ใช้ความชำนาญเอา
แต่ว่ามันก็จะมีตัวที่เราเช็คอุณหภูมิด้วยแล้วก็ดูอาศัยความชำนาญของคนเผาด้วย
ค่ะ ต่อไปนี่เราไปทำอะไรต่อคะ
ต่อไปพอเอ่อ
เผาเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว
เอาไม้เข้าพอได้จังหวะเอาถ่านออกเราก็จะไปแปรรูปเริ่มแปรรูปด้วยการทุบก่อนทุบเป็นชิ้นเล็กๆตัวที่ไม่สวยค่ะก็จะไปทุบเป็นเศษเล็กๆส่วนแท่งไหนที่สวยๆก็ตัดทอนให้ได้ขนาดสามสิบเซนสี่สิบเซนตามออเดอร์ค่ะแล้วก็เตรียมส่งส่วนตัวที่ทุบนี่ก็
ค่ะ แปล ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อ
กระจายเอาไปทำเป็นถ่านผงเอาไปทำเป็นตัวพวกหมอนดูดกลิ่นต่อไป
อืม
อันนี้คือถ่านตัวที่เผาเสร็จแล้วคัดเลือกมาแล้วว่าโอเคใช้ได้สวยเหมาะที่จะเอาไปจำหน่ายเป็นถ่านรูปพรรณก็คือถ่านแท่ง
ค่ะ ค่ะ
จำหน่ายเป็นแท่ง หรือว่าชั่งเป็นกิโลก็จะอยู่ที่กิโลละสี่ร้อยห้าสิบ
ฮะ
อืม
ถ่านเนี่ยนะคะกิโลละสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่มีอารมณ์ดีอย่างนี้ เพราะว่ามันราคาแพงแน่นอนเลย
แล้วก็มันก็เป็นคุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่ตัวนี้ด้วยที่มันจะทำให้คนอยู่ใกล้แล้วอารมณ์ดี
นอกจากจะเป็นถ่านที่ใช้หุงต้ม และก็มีคุณสมบัติพิเศษต่างๆแล้วนะคะถ่านไม้ไผ่ที่นี่ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมอนถ่านเพื่อสุขภาพ สบู่ แชมพู ครีมนวดผมและอีกหลายๆอย่างค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าที่เห็นธรรมดาธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ
Kicking your ass and you gotta stand up. If you don't, then you're just falling down.
เอาหมดเลยดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะ
ดีค่ะเดี๋ยวพี่จะใส่ถุงให้เลยนะคะ
อ่ะอันนี้เหรอ
อ๋อ ฮะอ๋อนี่นี่หน่อยๆเองค่ะพี่แขก เออว่าแต่ว่ายังไงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ให้ความรู้กับเกดแล้วก็พาเกดมาเยี่ยมชมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็รีบใส่ถุงเลยค่ะ จากบ้านถ่าน Buntan นะคะ พี่แขกก็พาเกดไปยังจุดหมายหลักของเรา นั่นก็คือการไปล่องแก่งหินเพลิงค่ะ